ลมหนาวผ่านเข้ามา ไม่ใช่ลมหนาวผ่านเข้ามา เพราะว่าหนาวทั้งปีอยู่แล้ว ช่วงเปลี่ยนฤดู จากใบไม้ร่วงกำลังจะเข้าสู่ หน้าหนาวแบบ เป็นทางการ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ เหลือหิมะจะมา เหลือหิมะจะตก แล้วสัตว์เลี้ยงเฮาล่ะ สัตว์เลี้ยงที่เฮาเลี้ยงไว้ในบ้านเนาะจำพวกแมว น้องหมาจั่งซี้ แมวนี่บ่เท่าใดนะ แมวนี่คือแบบ จั่งใดล่ะ สบายสบายก็คือเขาสามารถออกไปข้างนอกได้ แล้วก็อยู่ข้างในได้หมดมื้อ โดยการนอน <laughs> บ่ต่าง กันเลยกับหมีเนาะหมีนี่คือช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะนอนแบบนอนยาวเลยบ่ต้องกินนอนอย่างเดียว แมวก็จะคล้ายๆกัน เวลากินน่ะจะน้อย หรือว่า บ่ต้องไปเปรียบเทียบถึงแมวนะเปรียบเทียบถึงโตเฮาอะช่วงหน้าหนาวหรือว่า ความหนาวน่ะ ในร่างกายเฮาสิ่งที่ต้องการคือความอบอุ่นในร่างกายหรือว่าอะไรก็ได้ร้อนๆส่วนมากก็จะเป็นกาแฟเป็นชาอิหยังจั่งซี้คือกินได้แทนน้ำไปเลยอะเป็นเมืองหนาวก็คืออาศัยความอบอุ่นทางให้กับร่างกายเกี่ยวกับนี่แหละอาหารการกินอาจจะบ่ปานใดแต่ว่าเครื่องดื่มหรือว่าน้ำที่เรากินเข้าไปนี่ก็จะเป็นพวกน้ำอุ่นหรือว่าพวกชากาแฟนี่ซะเป็นส่วนใหญ่หรือเว้าง่ายๆก็คือสวีเดนเนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ กินกาแฟแทนน้ำก็ว่าได้ กาแฟส่วนมากก็จะเป็นกาแฟดำ ก็คือไม่มีอะไรเจือปนกาแฟล้วนๆต้มใส่น้ำ <laughs> ประมาณนี้เลย เว้าเรื่องสัตว์เลี้ยงช่วงหน้าหนาวก็คือ น้องเหมียวเนี่ยบ่มีปัญหาแน่นอนคือเขาสามารถ เขามีห้องน้ำอยู่ข้างใน แต่เขาสามารถออกไปข้างนอกก็ได้ ถ้าเขาต้องการแต่ว่าน้องหมานี่ผู้ใดเลี้ยงหมาเนี่ยต้องแบบ ต้องมีเวลาให้เขาอ่ะต้องแบบ หิมะตกๆอ่ะอากาศหนาวๆอ่ะพาหมาไปย่างซี้ต้องมีอีหลีนะต้องมีเวลาพาเขาออกไป เลิกงานมาเนี่ยช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่มืดมืดตลอดเวลาก็ว่าได้ตื่นขึ้นคือมืดเลยประมาณเนี่ยอาศัยนาฬิกาเป็นหลัก คนที่คิดว่าน่าจะ ต้องแบบ รักจริงๆถึงจะเลี้ยงได้หรือว่าต้องมีเวลาให้เขาอีหลีเจียดเวลาให้เขาอีหลีถึงจะเลี้ยงหมาได้ในเมืองหนาวเนาะเว้าถึงโซนทางยุโรปประเทศใดที่แบบ อากาศหนาวเย็นก็คือช่วงหน้าหนาวจะสำคัญก็คือช่วงหน้าหนาวคือต้องมีเวลาพาน้องออกไป ย่างไปทำธุระข้างนอกประมาณเนี่ย อาจจะบ่แม่นว่า ใช้เวลาโดนคือแบบอย่างน้อยๆก็ต้องพาเขาออกไปเดิน ไปทำธุระทำภารกิจข้างนอกอีหยังประมาณนี้ต้องเป็นอีหยังที่ต้องใช้คำว่าต้องเลยนะแล้วก็ส่วนแมวนี่ก็จะเป็นอีหยังที่แบบ สบายๆ อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงคือกัน อยากเลี้ยงน้องหมาคือกัน แต่ว่าหนักใจก็คือช่วงหน้าหนาว บ่แม่นว่าบ่มีเวลา เวลาก็พอมีอยู่ แต่ว่าด้วยอากาศที่หนาว แล้วก็สุขภาพร่างกายเฮานำ อิหยังที่เป็นแบบ โตเจ้าของยังเอาเจ้าของบ่รอด ยังสิไปหาเอาภาระหรือว่าเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เขาลำบากไปด้วยอิหยังสิประมาณนี้นะ คิดแบบนี้ก็คือมันต้องพร้อม หรือว่ามันต้องมีใจรักจริงๆอะ ถึงจะเลี้ยงหมาได้ประมาณนี้เลยอะ เป็นอิหยังที่ลำบากก็คือช่วงหน้าหนาว เพราะว่าก็จะมีหิมะตก มันก็เลยเฮ็ดให้นี่แหละจุดที่มันลำบากก็คือการจะเดินจะเหิน ย่างโตเปล่าๆนี่ยังแบบบางเทื่อนี่เกร็งตีน เกร็งเท้า เกร็งมือไปนำ ยังมื่นล้มอิหยังประมาณนี้ คิดแค่นี้เนาะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า คนที่เลี้ยงน้องหมาได้นี่คือสุดยอดมากสำหรับโซนเมืองหนาวหรือว่าโซนแถบยุโรป คือแบบนอกจากจะรักแล้วคุณต้องมีใจ หรือว่ามีเวลา หรือว่าแบ่งเจียดเวลาที่มันอิหยังที่ว่ามันจำเป็นสำหรับเขาอีกนะ แต่สำหรับเราไม่มีปัญหา เพราะว่าออสตินสุดหล่อประจำบ้านของเราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการจะออกข้างนอก หรือว่าการจะใช้ชีวิตในบ้าน ออสตินนี่แบบสบายๆ เราคุยกันได้ <laughs> อันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงของเมืองหนาว กับที่สำคัญก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละ บ่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าน้องหมา ก็คือที่สำคัญก็คือเลี้ยงด้วยความรักหรือว่าความเอาใจใส่ที่แบบเปรียบเสมือนสมาชิกคนหนึ่งภายในบ้านเฮาเลยก็ว่าได้ กะเว้านัวหัวม่วน เว้าสู่กันฟัง บ่น่าจะแตกต่างกันเนาะ สัตว์เลี้ยงก็คือเฮาต้องเลี้ยงด้วยความรักอีหลี มันถึงจะอยู่รอดปลอดภัยไป